ทุกคนครับเชื่อไหมครับว่าดวงจันทร์เนี่ยอยู่ใกล้พวกเราแค่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่เองครับงงอะดิไม่เชื่อใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเพียวสรุปให้ฟัง กลุ่มธุรกิจ TCP ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มหลากหลายแบรนด์เลยครับที่เราคุ้นกันในชีวิตประจำวันครับไม่ว่าจะเป็นกระทิงแดง Red Bull Reddy สมพัฒน์สปอนเซอร์แมนซัมให้เพียวริคุซันสแน็คกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่าNARIT นั่นเองซึ่งเขานะครับไปร่วมมือกับองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนครับหรือว่า CNSA ร่วมนำดินดวงจันทร์จากภารกิจฉางเอ๋อ5นะครับมาจัดแสดงนอกประเทศจีนเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับกับงาน อว แฟร์ 2024 บริเวณโซน F นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเอง จริงๆแล้วนะครับกลุ่มธุรกิจ TCP เขาต้องการให้คนไทยเนี่ยหันมาสนใจเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยโดยเชื่อมั่นนะครับว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่างแน่นอนถ้าคนไทยเราตั้งใจนะครับและมีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ว่าจะไกลถึงดวงจันทร์เนี่ยคนไทยก็สามารถไปได้ครับ เขาก็เลยนำดินดวงจันทร์จากยานฉางเอ๋อ5เนี่ยนำมาจัดแสดงให้กับคนไทยได้ดูครับซึ่งเนี่ยถือเป็นการนำดินดวงจันทร์ออกมาจากประเทศจีนเป็นครั้งแรกด้วยนะครับเรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคแห่งการสำรวจอวกาศเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะการสำรวจดวงจันทร์นะครับจริงๆหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็จับตาดูอยู่รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยครับ ประเทศไทยเนี่ยก็เลยจัดตั้งภาคีความร่วมมืออวกาศไทยครับที่เหมือนเป็นการรวมตัวหน่วยงานด้านการวิจัยวิทยาศาสตร์ชั้นนำของประเทศและสถาบันอุดมศึกษาเอาง่ายๆเอาให้เห็นภาพกันเลยครับก็เหมือนเป็นการรวมทีมอเวนเจอร์เพื่อปฏิบัติภารกิจที่แสนท้าทายโดยรวมมาทั้งหมด 14 หน่วยงานด้วยกันครับที่นำทีมโดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่าNARIT นะครับเป้าหมายหลักของเขาเนี่ยคือการสร้างดาวเทียมสำรวจดวงจันทร์ด้วยเทคโนโลยีฝีมือคนไทย และที่สำคัญนะครับได้รับการสนับสนุนจาก TCP นั่นเองครับ กลับมาที่ยานฉางเอ๋อหมายเลข 5 ของจีนกันหน่อยดีกว่านะครับนี่คือยานอวกาศลำแรกของประเทศจีนครับที่มีภารกิจไปเก็บตัวอย่างดินแล้วก็หินจากดวงจันทร์มาครับซึ่งเขาเก็บมาได้ทั้งหมด 2 กิโลกรัมด้วยกันเพื่อใช้ในการศึกษาวิจัยครับภายใต้โครงการจัดตั้งสถานีวิจัยนานาชาติบนดวงจันทร์ของประเทศจีนครับ นอกจากนี้ครับยังจัดแสดงผลงานการใช้โจทย์ดาราศาสตร์ครับเพื่อเป็นการผลักดันพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็วิศวกรรมขั้นสูงอีกด้วยครับยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีทัศนศาสตร์และโฟโตนิกครับเทคโนโลยีแมคคาทรอนิกเทคโนโลยีคลื่นวิทยุและสัญญาณดิจิทัลครับเทคโนโลยีอวกาศวิทยาศาสตร์บรรยากาศครับและสุดท้ายนะฮะคือเทคโนโลยีการขึ้นรูปชิ้นงานความละเอียดสูง สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถไปชมดินดวงจันทร์จากยานฉางเอ๋อหมายเลข 5 ได้นะครับในบูธนิทรรศการ Empowering Thailand Through Frontier Research Presented by TCP Group จัดโดยNARITในงาน อว แฟร์บริเวณโซน F นะครับตั้งแต่วันที่ 22-28 กรกฎาคมนี้ครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวเลยนะครับอย่าลืมไปกันเยอะๆนะฮะ